เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กันต่อ Live@G นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของ MUSIC GURU นั่นเองนะครับ Music Guru โดยผู้รู้ตัวจริงนะครับผมจะถามอะไรเกี่ยวกับศิลปินท่านใดก็ได้ ถามอะไรก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบให้นะครับ วันนี้มีน้องๆอยากจะรู้วิธีการเตรียมตัวก่อนขึ้นคอนเสิร์ตของพี่ Big Ass
ใช่
เราก็เลยไปหาคำตอบมาให้นะฮะจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
สวัสดีครับพวกเรา Big Ass ก็สำหรับช่วง MUSIC GURU นะครับผมก็น้องๆจะฝากถามมาว่าพวกเราเตรียมตัวกันยังไงก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนะครับผมก็สำหรับตัวผมเองก็คงเป็นเรื่องของวอร์มเสียงก่อนผมแล้วก็วอร์มร่างกายนิดๆเล็กๆน้อยๆก่อนขึ้นเพื่อให้แบบร่างกายมันรู้สึกว่ามันทำงานมันเริ่มร้อนมันจะขึ้นไปก็จะได้แบบเต็มที่ได้เลยครับผม
ครับผมก็วอร์มนิ้วนิดหน่อยแล้วก็ยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยครับ
ของผมก็ต้องวอร์มครับโดยเฉพาะกลองมันเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้พละกำลังต้องใช้กล้ามเนื้อสัดส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนกับการเล่นกีฬาครับถ้าเราไม่วอร์มก่อนมันก็จะ ทำหน้าที่ไม่ได้เต็มที่และสำคัญกว่านั้นก็คือ ต้องทำบรรยากาศก่อนขึ้นเล่นให้มันมีความสุขสนุกครับเพราะว่าเรามามอบความสุขมอบความสนุกให้คนดูถ้าบรรยากาศ ก่อนขึ้นเล่นพวกเราไม่สนุกมันก็ เราก็ ผมคิดว่าคนดูเขารู้สึกได้ว่าพวกเราไม่สนุกอะไรเงี้ยและสำคัญ การเดินทางครั้งนี้มันเป็นการเดินทางที่เป็นการเดินทางครั้งใหม่ที่มันสนุกมากครับเราก็แบบเหมือนกับได้เริ่มต้นการเดินทางที่มันมีความสุขครับเราก็อยากส่งความสุขเนี้ยตอนก่อนเวทีแล้วก็ขึ้นไปเล่นเวทีก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับพวกเราก็เตรียมตัวเตรียมความสุขไว้ครับ
ผมก็คงจะวอร์มเหมือนกับเพื่อนๆนะก็คือวอร์มนิ้วแล้วก็ทวนเพลงที่เราจะเล่นในคืนที่เราจะเล่นนะฮะแต่เราจะยืนวอร์มมากกว่าเพราะว่าบางที เราต้องอาศัยท่าทางที่เราจะต้องเล่นในคืนนั้นจริงๆเนี่ยครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำร่างกายให้พร้อมครับทำร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมครับเพราะว่าสมมติเราเล่น วันนี้เราเล่นที่4 ทุ่มอะไรเงี้ย สัก2 ทุ่มเนี่ยก็ต้องเหมือนกับ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วไม่ต้องคิดเรื่องอื่นไม่ต้องคิดเรื่อง งานอื่นๆหรืออะไรแล้วกินข้าวอะไรก็ต้องจัดการให้ตัวเองให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยเพื่อให้ร่างกาย และจิตใจมันพร้อมที่สุดอะไรเงี้ยก่อนขึ้นเล่นเราก็จะมา เหมือนบูมกันว่าแบบวันนี้เรามาที่ไหนเราทำอะไรเรา มีสคริปต์อะไรเปลี่ยนแปลงไหมวันนี้อะไรเงี้ยเรามาที่นี่ เพื่อมาแนะนำตัวให้คนรู้จักอะไรเงี้ยเราก็ เหมือนเรียกขวัญกำลังใจอะไรเงี้ยก่อนขึ้นเล่นคอนเสิร์ตครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ นอกจากเตรียมความพร้อมทางร่างกายแล้วต้องเตรียมจิตใจด้วย
ครับ ครับผมอืม
อย่างนี้สำคัญมากเพราะว่าเวลาจะโชว์เนี่ยบางทีเรื่องราวของสคริปต์เพลงเรื่องราวของอะไรมากมายที่ต้องพูดอะเราก็ต้องเหมือนตั้งสติก่อน
อืม
ที่จะขึ้นไปโชว์
ไม่ใช่ว่าเพลงนี้เล่นขึ้นมาแล้วก็ร้องอีกเพลงนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกหรือไม่ก็อยู่ดีอ้าวเนื้ออะไรอ่ะเคยเป็นนะเมื่อก่อนอ่ะ
เออ จำเนื้อไม่ได้อย่างนี้ใช่ป่ะช็อตช็อต
จริงอยู่ดีก็แบบ blank อ่ะช็อตอ่ะ
เออ
เคยเป็นแล้วก็เลยรู้ว่าหลังจากนั้นเฮ้ยเราต้องตั้งสตินะก่อนจะขึ้นเราต้องแบบอ่ะเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบมีการทวนกันนิดนึง
อืม อืม
ค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงแม้เราจะคุ้นเคยกับเพลงอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไปเจอสถานการณ์ที่แปลกใหม่เปลี่ยนไปเนี่ยเราก็จะแบบเกิดอาการตื่นเต้นได้
ตื่นเต้น เออ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อืมครับผมนะฮะนี่ก็คือเรียกว่าทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเตรียมตัวนะครับซึ่งแล้วผมเชื่อว่าการเตรียมตัวของน้องๆที่เริ่มเล่นดนตรีใหม่ๆแล้วกำลังจะขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกเนี่ยยิ่งต้องเตรียมตัวมากกว่าเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่า
ใช่
จะมีความกังวลความตื่นเต้นเข้ามาอยู่ในตัวเองเยอะ
พอสมควร
เยอะเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ทำใจให้สงบแล้วก็ลองคิดว่าเรามาทำอะไรวันนี้
ใช่หรือว่าก็ปล่อยทิ้งไปเลยความกังวลสมมติน้องๆที่จะขึ้นเวทีโดยเฉพาะการประกวด
ที่นี่ ครับ
ต้องลืมกังวลไปเลยว่าจะชนะหรือเปล่าจะคือเอาเป็นว่าทำให้สุดๆเต็มที่ที่สุดในโชว์นั้นแล้วก็มันจะดีเองอะค่ะเราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของผลอะไรเลย
ครับ อืม
ค่ะ
นี่ก็คือวิธีการเตรียมตัวนั่นเองนะครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี